ปลายปี พ.ศ. 2546 ไทยพบกับวิกฤตการณ์แพร่ระบาดของไข้หวัดนกสายพันธุ์ H5N1 สร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจไทยเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะตลาดไก่สดแช่แข็งคิดเป็นมูลค่ากว่า 20,000 ล้านบาท รัฐบาลทักษิณถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่า ปกปิดข้อมูลส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและคนไทยหยุดบริโภคไก่ หลังจากการศึกษาข้อมูลอย่างรอบด้านแล้ว รัฐบาลจึงได้มีการจัดงาน มหกรรมกินไก่ไทยปลอดภัย 100% เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนหันกลับมาบริโภคไก่อีกครั้ง ซึ่งงานจัดขึ้นในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2547 บริเวณท้องสนามหลวง นำโดยนายกทักษิณ คณะรัฐมนตรี และดารานักร้องชื่อดัง อาทิ พี่เบิร์ด ธงชัย แมคอินไตย์ ร่วมบริโภคไก่ปรุงสุก โดยมีไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การทอดไก่โชว์ของคณะรัฐมนตรี และการปรุงไข่พะโล้หม้อใหญ่ที่สุดในโลกกว่า 10,000 ฟอง ได้มีการบันทึกลงกินเนสบุ๊กด้วย นายกทักษิณประกาศ ถ้าใครกินไก่สุกไข่สุกแล้วเป็นอะไร จะจ่ายรายละ 3 ล้านบาท และกล่าวอีกว่า เราไม่สนใจว่าต่างประเทศจะซื้อไก่ของเราหรือไม่ ผมสนใจอย่างเดียวว่า คนไทยต้องไม่ถูกทำให้ตกใจโดยใช่เหตุ และไก่ที่ขายในประเทศไทยต้องปลอดภัย ถ้าเราทำอย่างถูกต้อง ปรุงเกิน 70 องศาไปแล้วปลอดภัย ไม่ใช่ 100% แต่ล้านเปอร์เซ็นต์ แม้จะผ่านมากว่า 20 ปีแล้ว ผลของการจัดมหกรรมในครั้งนั้น ยังเป็นกรณีศึกษาในด้านการจัดการในภาวะวิกฤต ด้วยการสื่อสารที่ชัดเจน และการสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชน ทำให้เศรษฐกิจไทยสามารถเดินหน้าต่อไปได้